สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ เช้าๆนะครับโคกหนองนาโมเดล เอามันมาให้ปลานะครับ เป็นมันเทศ หรือมันญี่ปุ่นนะครับ ที่ปลูกไว้ที่ โคกหนองนา อันนี้ผมขุดไปแล้วนะครับเมื่อวาน หัวมันจะใหญ่มากครับ นี่ฮะ ไปย่างแล้วเรียบร้อยนี่ฮะเป็นมันญี่ปุ่นมันเทศมัน ม่วงบ้านเรานะครับ คุณผู้ชม ปลูกไว้เยอะหัวใหญ่มาก นั่นครับที่ปลูกไว้ผมมีขอบขอบ ขอบคันคลองไส้ไก่ นะครับขอบคันคลองไส้ไก่ เนี่ยฮะ เอ่อ ตอนนี้ก็มีหลายหัวที่ ที่ยังไม่ได้ขุด นะครับ นี่ครับ หลายหัว หลายต้นนะที่ยังไม่ได้ขุด นี่ฮะหัวใหญ่มากครับ นี่ฮะ อ่าหัวใหญ่มาก โอ้ ใหญ่ครับ คุณผู้ชม นะครับนี่ใหญ่มากเลย นะครับ วันนี้ จริงๆที่ปลูกนะครับ เราต้องการลดต้นทุนอันนี้เขาเรียกใบอะไรนะผมก็ลืมชื่อแล้ว นะปลูกไว้ให้ อาหารปลา นะครับ ให้อาหารปลา อันนี้จะปลูกใหม่ครับนี่สับเป็นท่อนๆแบบนี้ ปลูกใหม่ ซึ่งมันจะมีประโยชน์ก็คือ หนึ่งปลาปลาก็จะกินพืชเนี่ยกินใบมัน นะครับกินใบมันแล้วเราก็ได้หัวมันมา มาต้ม เนี่ยหัวมันอันนี้เล็กอันนี้เล็กครับ จริงๆเมื่อวาน แล้วก็ให้ปลามันชอบกินครับ คือทำยังไงให้เกษตรกรได้ ได้ลดต้นทุนนะครับ นะครับได้ลดต้นทุน ก็จะมี นี่ฮะคนก็กินได้ นะครับคนก็กินได้ปลา ปลาก็จะชอบกิน นะอย่างเช่นปลานิล ปลาดุกเนี้ย ปลาดุกจริงๆก็กินพืชนะ เวลาไม่มีอะไรให้กินมันก็กินแหละครับ แล้วก็โยน เป็นการลดต้นทุนของของเกษตรกรครับ วันนี้ โอ้ ผมซื้อหัวอาหารมาเนี่ยอาทิตย์ละ ประมาณเกือบกระสอบกระสอบอาทิตย์ละกระสอบครับ ปลานิลปลานิลตัวนั้นใหญ่มากครับกำลังกินเห็นไหม เนี่ยครับดูดูเขาตอดกินนู่นนะฮะ กินละ คือ หาวิธีการลดต้นทุนนะครับ นู่นนะกินเก่งมากเลยตัวนี้ ผมก็เลยจำเป็นต้องหามันเนี่ยมันญี่ปุ่นมันม่วงมา ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอ นะครับเพราะว่าปลาที่คลองไส้ไก่ที่โคกหนองนานี่เยอะมากครับ เยอะนะครับ ฉะนั้นครับคุณผู้ชมทำไงให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนในการทำการเกษตร พอเพียงนะครับที่โคกหนองนาหรือเลี้ยงปลาเรื่องอะไรต่างๆนะครับ เราก็ พยายาม ผมก็ปลูกมันแบบนี้ครับเนี่ยฮะ มันญี่ปุ่น มัน เทศบ้านเราเนี่ยหัวใหญ่มากครับใหญ่มากเลย นะครับหัวใหญ่เราก็ เอาใบมาให้ปลา นะครับ ปลานิลกินเก่งมากครับแย่งกันกิน นะฮะพุดปัดพุดปัดเลย นะครับ ทำไงให้ลดต้นทุนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับวิถีเกษตรกร ปลาก็กำลังเยอะครับ มีแต่ตัวใหญ่เมื่อวานก็มาต้มหลายตัว นะครับเป็นปลานิลปลาทับทิมปลาดุกปลาช่อนปลาเนื้ออ่อนอยู่ในนี้หมด นะกำลังจะใหญ่ นะครับ เป็นวิธีของเกษตรกร นะครับ นะครับผมก็จะโยนให้ ให้ปลาแบบนี้ นะครับ หัวจริงๆปลูกมันจะ มันจะหัวใหญ่นะคุณผู้ชม ดูหัวนี้อ่ะผมขุดให้ดูเมื่อกี้ นะครับ อู้ นี่ครับ นี่อันนี้สองหัว เงินถือกล้องไปด้วยนะ โทษที นะครับ คือปลูกตั้งคันคันคลองไส้ไก่ครับมันจะจะหัวใหญ่นี่ครับ มันจะหัวใหญ่แล้วมันก็หัวใหญ่จริงๆเนี่ยครับคุณผู้ชม โอ้ไปย่างเนี่ยหวานอร่อยมากเลยนะครับแล้วก็ ใบนี้ก็จับโยนโยนโยนให้ปลาแบบนี้ครับนะครับเป็นเป็นการลดต้นทุนของ ของเกษตรกรนะครับก็เลยอยากให้ ปลูกเนี่ยไอ้ต้นนี้เหมือนกันนี่ไอ้ต้นนี้ผมก็เสียบเสียบไว้ นะครับ เสียบไว้ นี่ครับ เนี่ย อันนี้มันที่มันอยู่กับน้ำเนาะมันอยู่ที่แรกน้ำมันจะน้ำมันมาถึงนี่แหละครับ นี่ครับน้ำมาถึงตรงนี้ ก็ไม่น่าจะเน่าหัวนี้ ได้ ครับแล้วก็เอาหัวมันเนี่ยไปย่าง ย่างโอ้สุดยอดอร่อยครับคุณผู้ชมนี่หัวใหญ่นะ หัวใหญ่นะครับ ที่โคกหนองนาโมเดลครับ ก็ ทำเกษตรที่มันหลากหลายครับคุณผู้ชม นี่ครับ หลากหลายเลี้ยงปลาเลี้ยงปู นะทำนาก็ราคาไม่ดีนะครับ ก็แนะนำให้เกษตรกรได้ปลูกนะครับ ปลูกไว้ให้ปลาแบบนี้ครับคุณผู้ชม ปลูกไว้ให้ปลา นะครับเราก็จะลดต้นทุน นะครับ ลดต้นทุนแล้วก็ เพิ่มผลผลิต นะครับ ให้เกษตรกร วิถีพอเพียง นี่หัวเล็กเอาไว้ก่อน บางทีมันก็จะมีหัวเล็กๆที่มัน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  มันเพิ่งจะออกเนาะ ก็มีหัวเล็กๆครับ ไม่ต้องเอาก็ปล่อยไว้ ครับปล่อยไว้เราจะว่าหัวใหญ่ๆ นะครับ หัวใหญ่ๆไปย่างโอ้อร่อยมากครับคุณผู้ชม ครับ อ่ะ ผมจะไปปลูกมันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ แป๊บเดียวก็ได้นะกินแล้วเนี่ยพออยู่พอกิน นะครับนี่สี่ห้าหัวอันนี้ใหญ่มากเมื่อวานขุดไปเยอะมากครับเมื่อวานขุดไปเยอะ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ